วันนี้ก่อนกลับก็ได้เหรียญนั่งพานจตุพร ครูบากองแก้วครับปีสองห้าสองศูนย์ เหรียญนี้เป็นเนื้อ สำริดนะครับ เหรียญตัวนี้มีสร้างกันสี่เนื้อนะครับ นี่เป็นเนื้อสำริด ข้อมูลมีข้อมูลครับข้อมูลจากหนังสือ อ่าหนังสือเล่มนี้ครับ คณาจารย์ ก็จะเปิดไปหน้า นี้ก็จะมี ตรงครูบากองแก้วหน้านี้ นี่ครับ สร้างสีเนื้อนะครับเนื้อทองคำเนื้อเงินนวะและเนื้อสำริด เหรียญในภาพนี้เป็นเนื้อสำริดครับ กับเหรียญที่ผมได้มาก็เป็นเนื้อสำริดนะครับ ปีสองห้าสองศูนย์ นี่นะครับเนื้อสำริด สวยอยู่ครับเลี่ยมพร้อมใช้เลย นานๆได้สักองค์ครับเนื้อสำริด ก็ไม่ไม่ได้เจอบ่อยนักนะครับอย่างนี้ เดี๋ยวดูสูดูโค้ด โค้ดกอไก่สองตัว เห็นไหมครับโค้ด ดอกโค้ดกอไก่ กอไก่คือกองแก้วนะครับ โค้ดครูบากองแก้วครับ ไข่คู่ แปดสิบเอ็ดปี ปีสองห้าสองศูนย์อยู่นี้นะครับพศ สวยอยู่ครับอย่างนี้สวยหน้าตาดีจมูกยังโด่งเลยครับ สวยมากครับอย่างนี้